ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจจากแฟนๆครับ ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายว่าอายลาก่อน บ่นานดอกมังกรไอสิโยนกลับคืนมาให้ห่างก็เพียงแต่กายส่วนหัวใจยังอยู่รอกนา ขวัญใจของหนุ่มบ้านนาอย่าได้โศกาเลยนะคนดี คำนั้นสัญญาบ่ลืมหรอกนะบ่ลืมบ่ลืม บ่ลืมบ่ลืมบ่ลืม รถราที่แสนปลื้มยังดูดดื่มในดวงวี กลิ่นปาล์มนางหัวมันดอกพยอมกลางเดือนสี่ ยังจำได้ดีร้อยวันพันปีสิบ่ได้ลืมนะ หากคิด หัวอายขึ้นยังไงให้น้องแนมเบิ่ง เดือนอีเกออยู่เทิงฟ้าสิส่องหา อายกะสิเฝ้าแนมเบิ่งดาวดอกบ่ห่างดวงเดือนเสมอนางนารักสองเราต่างสมใจหันดา เดินทางปลอดภัยเด้อพี่น้อง ก่อนจากพี่น้องไปขอสั่งไว้แน่จักหน่อย แน่จักหน่อยแน่จักหน่อย คิดฮอดลำเพลินโชว์เพียงน้อยให้นานนานหน่อยแน่เด้อดอกไป อย่าเฝ้าเปลี่ยนใจมีแฟนใหม่หนีไปจากกัน คงอีกไม่นานรอกตะวันอายสิมา ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนๆขอบคุณทีมงาน กู้ภัยสว่างศรีวินัยครับโซ่พิสัยขอบคุณทุกๆกำลังใจจากแฟนๆเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพตลอดปลอดภัยโอกาสหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณไปยังเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วย ขอบคุณเจ้าของสถานที่ครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการแสดงค่ำคืนนี้ ฝากพี่น้องติดตามสาวน้อยลำเพลินโชว์ฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้องแฟนๆทุกท่านครับ ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยพี่น้องแฟนๆหลายๆเด้อพี่น้อง ฝากติดตามทุกๆคิวงานทุกๆการแสดงครับ ไปในใจของพี่ของน้อง สาวน้อยลำเพลิน show ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อพี่น้อง ขอบคุณแม่ค้านำเด้อ พ้อกันอีกโอกาสต่อๆไปครับ โชคดี สวัสดีครับพี่น้อง
สุดยอด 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 เป็นจังได๋ ลงมา ไหวบ่น่ะ ไหวบ่ สาวแฟนคลับ ไปเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อไป เปลี่ยนบ่ ไปเปลี่ยนชุดไป หนาวนะ หนาว หนาว หนาว
ปวดขา
ทั้งปวดขาทั้งหนาวแล้ว
ปวดขา ทั้งปวดขาทั้งหนาว
พี่ก้อยสั่นทดๆแล้ว พี่ก้อย พี่ก้อยจะเป็นน้ำแข็งแล้วนั่นน่ะ
พ่อ บอกแล้วว่าหนูหนาวกว่าหมู่
เออ แม่นที่ดอก ผู้น้อยคือว่าแหละ โอ้ย
เลือดก็แรง
ปวดขา ขาปวด เอาถอดเลยเกิบน่ะ เบื้องหน้าสิเป็นซาลาเปาแล้วบาด
พ่อตุ้ย หนูจ้าง 20 บาท
บ่ โอ้
หนูคือเมื่อยเลย
ฮะ
รบกวนเนี่ย
ครับ
มาพ่อ
โทษนะ
ขอบคุณค่ะ
มื้อนี้รู้สึกว่าเมื่อยสุดๆ บ่ลูก
มันหนาวนะคะ
มันหนาวมันก็เลยปวดขา
บ่ คือเก่า
หนาวก็เลยปวดขา
คือเก่าพี่น้องมาถ่า เออ มันหมาน
หนาวซี่เลยเนี่ย หนาวมาหน่อย หนาว
อ่ะ
เย็นจ่อยๆ ครับ มื้อนี้สิกลับร้อยเอ็ดเลยแม่นบ่เนี่ย
บ้า เขาไปประชุมแม่นบ่
ฮะ เอ้ย ต้องไปประชุมเนาะ เออ แม่น
ไปส่งเพิ่นก่อนแล้ว
ต้องเข้าโดมก่อน ว่าสิพากันเมือร้อยเอ็ดเลย ไกลเติบอยู่เด้เนาะ
โอ้ย บ่ไกลเติบ ไกลไกลนั่นแหละ
เป็นหยังคือหลีเฮา
275 กิโล พ่อเขาไปกับ
นี่หนาวไหมลูก
หนาวค่ะพ่อ
ไปฝ่าไปเปลี่ยนชุดไป หนาว
วันนี้แน่ๆใส่ซิปให้หนูนะ หนูเดินไปถึงเต็นท์เลย แน่ๆ ถ้าสุดไหนเอื้อยแน่หนูอะ ไม่มีใครใส่ซิปให้พ่อนอน พ่ออย่ากวนเรา
เออ ใส่ให้กันนั่นแหละ
อยู่นำกันกับเบิ่งกันแหละลูก
เออ ไปเปลี่ยนชุด มันหนาวลูก มันเย็น อันนี้ลูกไปฝ่าไปเปลี่ยนชุดลูกกะ โอ้ย ลูกชายกะ
พ่อ พ่อจะฟ้าอะไรหนูพ่อ
เย็นเอา บาดนี้บาดเพิ่นร้องเสร็จ
ขอบคุณเซอร์ไพรส์จากแม่ทิพย์นอร์เวย์นะคะ ขอบคุณพ่อตุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
บ่ยากดอก บาดเพิ่นอันนั้นแล้วนะ ให้ไปเอาไมค์โลด เวลาอันซับๆ แล้วก็เดินทางอีกหน่อยแล้วก็ไปเอาไมค์มา บ่ต้องถือร้องดอก มันจั่งบ่นั่น
พ่อบ่ไปถ่ายตอนหนูบ่ได้ถือไมค์ หนูฟ้อนงามงาม
เออ ฟ้อนงามตลอดนั่นแหละ
ก็คือบ่ไปถ่าย
หนาวคือกันนี่ล่ะ หา
หนาวคือกันเลย
อันนี้จะไปประชุมใช่ไหมวันนี้
ใช่ค่ะ
เออ ไปตามกฎกติกามารยาทนะ ไปประชุมประเสริมแล้วก็จั่งว่ากัน ให้ไปหาอยู่บ้านนี่บ่นี่ ให้ไปเลยนะ มีแนวไปเซอร์ไพรส์แล้วนี่ อุ๊
แม่ อย่างไรบัดนี้
บ่มีหยังดอก
หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้ว หลุดตลอด ว่าตุ้ยหลุดตลอด
บ่มีดอก กลับบ้าน เฮ้ย วันที่ 28 ขอนแก่นไหมเหรอ
ใช่ค่ะพ่อ
เดี๋ยวเจอกันอีก เดี๋ยวเจอกันอีก เดี๋ยวตามไป น้องเอาให้เพิ่นนั่นกันน้อง เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวบัง เอา มันจะงามทั้งหลังนั่น เอาครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ มาส่งเพิ่นเข้าเต็นท์แล้ว จั่งพ้อกันใหม่พี่น้องเนาะ เอา นี่ นี่ครับ มาส่งคนน้อย ตามนาทีเย็นๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง ส่วนทีมงานเฮากันนี่ครับ เดี๋ยวแล้วพี่น้องเนาะ เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง ว้า เอาซะบ่ คลิปนี้แสนวิว นี่ครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวว่าตัวจะไปเก็บของพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ เดินทางไกลกลับบ้าน กลับโดมพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อใหม่นะพี่น้องเด้อ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อใหม่ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official พี่น้องเนาะ ไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ